เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไม้กวาดสวยๆแบบนี้ครับ ปัดกวาดเบา ด้ามก็ไม่หนัก ทุกวันนี้ไม้ไผ่หาด้ามยาก จึงดัดแปลงมาใช้ท่อ PVC วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีทำไม้กวาด จากก้านมะพร้าวทางมะพร้าว เริ่มแรกเรามาถักปอกก่อน ถักปอก5ขัดกัน5ครั้ง ไม่ให้ใหญ่มาก ถ้าใหญ่มากก็จะหนัก ทีนี้ก็สามเส้นแล้ว สามเส้นแล้ว แล้วก็มาตามเส้นแรกนะครับ ตามเส้นแรก ตามเส้นแรกมาซ้าย ฝั่งซ้าย แล้วก็ตามเส้นแรกมาลง มาฝั่งขวา แล้วทีนี้ก็มาลงเส้นแรก มาลงเส้นแรกนะครับ ทีนี้ก็มาขัดตรงที่เราเบี่ยงซ้าย แล้วก็มาขัดตรงที่เราเบี่ยงขวา แล้วก็มาลงเส้นแรก เท่านี้ก็เสร็จครับ ใหญ่ไปเล็กไปก็ขยับเลื่อนได้ ถ้าใหญ่มากไม้กวาดก็จะกำใหญ่ก็จะหนัก ถักปอกเสร็จแล้วแล้วก็มาใส่ก้านไม้กวาด อันนี้จะทำด้าม ทำไม้กวาดด้วยด้ามท่อ PVC นะครับ ปกติก็ทำด้วยด้ามไม้ไผ่ แต่ไม้ไผ่บางแห่งก็หาไม้ไผ่ยาก ต้องตัดไม้ไผ่ลำใหญ่แล้วก็หาปะตัดส่วนปลายมาทำ เป็นด้ามไม้กวาด แต่ที่นี้เราจะใช้ท่อ PVC กดลงมาตึงๆมือ ตึงๆมือก็เหลือประมาณคืบมือหนึ่ง แล้วก็ไปตอกทีนี้เราก็ไปตอกให้แน่น ทีนี้เราก็มาตอก ตอกใช้เอียงๆ เหลือประมาณนี้ คราวนี้มาตอกให้ตรงกลางนูนๆ ประมาณนี้ ทีนี้ก็มาใส่ทรายนะครับ ใช้ทรายโรย ทรายหรือดินฝุ่นก็ได้นะครับ ทรายจะเป็นตัวช่วยให้เขาบาน เสร็จแล้ว เราก็นำมาตอกลิ่ม ลิ่มนี้ใช้ไม้แข็งเนื้อแข็งหน่อยเหลา เวลาตอกจับแล้วตอกแล้วปล่อย ที่ผมใส่ท่อ PVC เขียวๆสวมไม้ไว้ เพื่อไม่ให้ไม้เขาแตก เพราะถ้าไม่ทำท่อ PVC สวมครอบไว้ เราตอกบ่อยๆไม้ก็จะแตกง่าย ทีนี้เราก็มาตัดท่อ PVC เราจะใช้ท่อ PVC 4 หุน แล้วก็มาต่อเป็น 6 หุน ก่อนเราจะต่อด้ามเราจะตอกให้ลิ่มออก ให้ลิ่มหลุดออกไป เราก็จะมาใช้ผ้าหุ้มปลายท่อตัวนี้ก่อน เพื่อไม่ให้ปลายท่อเขาย่นหรือแตก เสร็จแล้วเราก็นำมาต่อ เสร็จแล้ว คราวนี้เสร็จแล้วเราก็มาต่อด้าม อันนี้เป็น4หุนนะครับอันนี้4หุน อันนี้เป็น6หุน ต่อจาก6หุนลดเป็น4หุนเพราะด้ามเขาจะจับพอดี ถ้าตรงนี้ถ้าใช้ด้ามเล็กยาวเลยเวลากวาดก็จะอ่อน จึงได้ต่อมากับเวลาจับปัดกวาด นี่นะครับเสร็จแล้ว ด้ามชอบยาวชอบสั้นก็ตัดเอาได้ จาก6หุนมาต่อ มาเป็น4หุน ทีนี้ก็มาตอกตะปู ตอกตะปูกันเขาเลื่อน สำหรับคนที่ถักปอกหรือว่าตอกไม่แน่นเขาก็จะเลื่อน ด้ามจะโผล่ออกไปทางโน้น เสร็จแล้วครับ ทีนี้เสร็จแล้วเรามาทดลองกวาดกันเลยครับ นี่ครับ พุ่มใหญ่ ถ้าใหญ่มากกว่านี้ก็จะหนัก เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไม้กวาดสวยๆแบบนี้ครับ ปัดกวาดเบา ด้ามก็ไม่หนัก ทุกวันนี้ไม้ไผ่หาด้ามยาก จึงดัดแปลงมาใช้ท่อ PVC ขนาดนี้เป็น4 หุน 4 หุนแล้วใช้ข้อต่อมาเป็น6 หุน จะจับเหมาะมือพอดี